สวัสดีครับทุกคนครับพบกับอาจารย์กับช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีอีกเช่นเคยทุกคนนะวันนี้ก็จะมาสรุปแนวทางเลขนะเลขไก่น้อยลงไปแล้วนะทุกคนนะเลขไก่น้อยลงไปแล้วนะใครได้ดูก็รอดูในอ่ามันมันสองช่องทางเนาะแต่ในช่องทางอีกช่องทางหนึ่งมันลงไม่ได้เต็มที่นะก็ช่องทาง YouTube ของเรานี่แหละลงเต็มที่แล้วก็ลองเอาเลขไก่ดูทุกคนว่า เลขไก่นะมาสี่งวดติดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่ห้าแล้วนะอ่าแต่ งวดนี้พิเศษก็คือว่าให้ไก่ไก่เขียนเขียนเลขใส่กระดาษแล้วให้ไก่จิกไก่จิกเลขด้วยทุกคนงวดนี้นะลองไปดูนะว่าเป็นเลขอะไรยังไงก็ลองเอาเป็นเสี่ยงทายเกิดไก่ท่านให้โชคอีกเนาะเพราะว่าน่าจะให้ท่านน่าจะให้ประมาณ เจ็ดถึงเก้า งวดนะเลขไก่เพราะฉะนั้นลองตามเลขไก่ของหลวงปู่ดู หลวงปู่อาจจะให้โชคทุกคนนะตอนนี้ไก่กำลังโตเริ่มเป็นหนุ่มแล้วนะมาวันนี้อาจารย์ก็จะมาสรุปนะสรุปนะเขาเรียกว่าสรุปโค้งแรกก่อนสรุปโค้งแรกนะหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนงวดนี้ตรงกับนะงวดนี้ตรงกับวัน จันทร์นะงวดนี้ตรงกับวันจันทร์จะเป็นแนวเลขอะไรจะมาดิ่นอะไรยังไงทุกคนเดี๋ยวมาคำนวณสูตรเลขกันนะสูตรเลขกันก่อน นะอันนี้จะมีทั้งเลขที่อาจารย์ฝันด้วยนะทุกคนนะมีทั้งเลขที่อาจารย์ฝันได้มาแล้วก็มีทั้งเลขที่จะเอาเป็นตัวเลขเด่นคำนวณตามเลขกำลังวันนะเพราะฉะนั้นเอาเป็นแนวทางงวดที่แล้วอาจารย์สรุปฟันไม่เข้านะทุกคนไปเข้าแต่เลขไก่เจ็ดสองนะอาจารย์ไปฟันเจ็ดเจ็ดกับสองแปดดูอาจารย์ฟันสองแปดออกสามแปดอาจารย์ฟันเจ็ดเจ็ดออกเจ็ดอ่าออกเจ็ดสองมาบ่อยมากเลยนะหลักเจ็ดทุกคนนะมาหลักเจ็ดแล้วงวดนี้ก็ยังมาเด่นหลักเจ็ดอีกอยู่นะครับทุกคนเนาะแต่ไม่รู้ว่าเลขมันจะเพี้ยนหรือเปลี่ยนอะไรหรือไม่แต่ตามเลขกำลังวันของวันจันทร์ก็จะมีเด่นเจ็ดอยู่แล้วนะเลขกำลังวันจันทร์ก็จะเด่นเจ็ดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะถ้าใครจะชอบลูดถ้าใครจะลูดก็ลูดเจ็ดกับลูดอ่าลูดเจ็ดลูดแปดถ้าเป็นวันจันทร์นะลูดเจ็ดลูดแปดวันจันทร์นะเพราะฉะนั้นอ่ะมาดูเลขกำลังดวงนะเลขกำลังดวงเดี๋ยวจะดึงออกมาเป็น จะดึงออกมาเป็น หรือจะรู้รู้แต่ละหลักก่อนไหมว่าเด่นสุดๆในแต่ละหลักอะไรเด่นสุดๆในแต่ละหลักหลักคืออะไรนะถ้าเด่นหลักศูนย์นะเอามาเด่นแต่ละหลักก่อนนะทุกคนนะถ้าเด่นหลักศูนย์ เด่นหลักศูนย์จะเด่นอยู่ที่นะครับจะเด่นอยู่ที่ ศูนย์ เอ่อเด่นถ้าเด่นหลักศูนย์งวดนี้วันจันทร์ถ้าเด่นหลักศูนย์จะเด่นอยู่ที่ศูนย์หนึ่งครับ ในเด่นหลักศูนย์นะมีตัวเดียวเด่นออกมาหลักศูนย์นะถ้าเด่นหลักหลักหนึ่งก็จะเป็น หนึ่ง สี่นะครับนะถ้าเป็นเด่นหลักสองก็จะเป็น สอง สี่นะครับ ถ้าเด่นหลักสามก็จะเป็น สาม เอ่อสามถ้าเด่นหลักสามเดี๋ยวเลขวันจันทร์ใช่ไหมถ้าเด่นหลักสามวันจันทร์ก็จะเป็นสามเจ็ดนะครับ ถ้าเด่นหลักสี่ก็จะเป็น สี่ หกนะครับ ถ้าเป็นหลักเจ็ดเอ้ยหลักห้าถ้าเป็นหลักห้าก็จะเด่น ห้าเจ็ดนะครับ เด่นห้าเจ็ดถ้าเป็นหลักหกก็จะเด่น หก อืมหกแปดนะครับ ถ้าเด่นหลักเจ็ดก็จะเป็น เจ็ด สี่นะครับ ถ้าเป็นหลักแปดก็จะเป็น แปดเก้านะครับ ถ้าเป็นหลักเก้าก็จะเป็นเก้าหนึ่งนะครับ อ่านี่อันนี้คือเด่นเด่นรวมนะเด่นแต่ละหลัก เด่นแต่ละหลักก็จะมีสิบตัวอันนี้คือดึงตัวเด่นตามกำลังเลขวันตามกำลังเลขวันจันทร์เลขเด่นกำลังวันจันทร์จะเด่นอยู่ที่ถ้าเด่นสิบตัวนี้นะเดี๋ยวจะค่อยคัดออกมาเดี๋ยวค่อยคัดออกมาถ้าเด่นสิบตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด หก แปด เจ็ด สี่ แปด เก้า เก้า หนึ่งอันนี้คือเด่นกำลังวันจันทร์ อ่าแคปหน้าจอไว้ดูก็ได้สิบตัวนี้เอาเป็นตัวเลือกทุกคนนะอ่าอันนี้สิบตัวเลยสิบตัวนะอันนี้คือเด่นสิบตัวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในสิบดึงดึงออกมาให้เหลืออยู่น้อยที่สุดนะให้เหลืออยู่น้อยที่สุดมาเด่นเลขสองตัวที่ฟันเน้นเน้นฟันเน้นเน้นสำหรับเลขสรุปดวงตามกำลังเลขดวงเลขสองตัวฟันเน้นนะเลขสองตัวฟันเน้นมาทั้งหมดห้าตัวทุกคน ฟันเน้นมาทั้งหมดห้าตัว ตัวแรกที่จะตัวแรกที่มาเด่นนะตัวแรกที่มาเด่น ตัวแรกที่มาเด่นจะเป็น เจ็ดห้า เออสี่เจ็ด หลักเจ็ดมาเด่นมากเลยทุกคน หลักเจ็ดนะเออ อืมแปดเก้า นะครับเจ็ดเจ็ดนะโอ้มาเยอะมากหลักเจ็ดนะรูดเจ็ดไปเลยดีไหมรูดเจ็ดไปเลยก็ได้ใครชอบหลักเจ็ดนะเออ อืม แปดหกน่าจะอั้นนะงวดนี้แปดหกน่าจะอั้นถ้าเป็นเลขเด่นนะแปดหกแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งนะ เออเนี่ยอันนี้เด่นเด่นห้าตัวถ้าเด่นสุดๆเลยนะเด่นสุดๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือสองแปด สองแปดยังติดไว้อยู่นะทุกคนนะเพราะว่าเลขกำลังวันมาแรงเหมือนกันนี่อันนี้คือเลขหกตัวหกตัวที่มาเด่นและมาแรงสุดๆในเลขสองตัวนะไม่รู้ว่าจะเป็นบนหรือเป็นล่างนะทุกคนนะแต่ถ้าเด่นสุดๆในงวดนี้นะเด่นสุดๆในงวดนี้ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ นะชุดนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์มานะทุกคนนะแต่ไม่รู้ว่าจะอั้นหรือไม่อั้นนะทุกคนนะ เออเจ็ดห้าแล้วก็สี่เจ็ดเนี่ยแต่ถ้าเด่นสุดๆมีสามตัวนี้ นะแต่ในถ้าเราเอาหกตัวนี้ไปเล่นก็ถ้าถ้าเสี่ยงโชคไปก็มีกำไรนะทุกคนมีกำไร นี่นะอ่า นี่นะอันนี้เลขสองตัวนะ ต่อไปเลขสามตัว เลขสามตัวดึงออกไป หนึ่งแปดหกนะทุกคนมีหนึ่งแปดหกนะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งถ้าเป็นเลขกำลังวันก็น่าจะเป็น ตัวนี้นะมาแรงมาแรงนะเลขสามตัวนะ สอง นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเอ่อ เอ่อ สี่แล้วก็ มีประมาณนี้นะทุกคนนะ เออ มีอยู่มีอยู่ห้าตัว ถ้าเป็นเลขสามตัวอ่ะให้ดู นะครับนี่อืม อันนี้เด่นห้าเด่น เด่นเลขสามตัวจะมีหนึ่งแปดหกสองแปดเก้าสี่เก้าหนึ่งห้าหกเจ็ดเก้าสี่เจ็ด นี่ เด่น อ่า อันนี้นะถ้าเด่นสุดๆในในชุดนี้ก็จะเป็น เอ่อตัวนี้ก็เด่น ตัวนี้เด่น นะตัวนี้นะ แล้วก็อีกตัวนี้ก็เด่น เด่นเด่น มันเด่นหมดเลย มันเด่นหมดเลยนะมันเด่นหมดเลยนะเอออันนี้นะแต่ถ้าเด่นสุดๆอ่ะแคปหน้าจอหรือยังแคปหน้าจอหรือยัง นี่สามตัว อ่า แต่ถ้าเด่นสุดๆล่ะโอ้ลืมให้ดูเลขธูปเดี๋ยวเลขธูปเราจุดไว้ขอขอโชคเลยสาธุสาธุเลขธูปเลขธูป นี่ อันนี้เลขธูปเสี่ยงโชคขอปู่ทุกคน เสี่ยงธูปขอปู่ใครเห็นเป็นเลขอะไรทุกคนเลขธูปจุดธูปขอองค์ปู่ขอหลวงปู่เลขธูปขอหลวงปู่อ่ะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่ะ อ่ะ
ลงต่ำ
นี่ครับ เห็นไหมครับทุกคน เลขธูปครับเห็นไหม อ่าเห็นไหม ขยายได้ไหมครับ อ่า นี่เห็นไหมทุกคนเลขธูปนะ อันนี้เป็นเลขธูป เอ่อเลขธูปนะนี่เห็นไหมชัดไหมครับโอเคเห็นเลขธูปแล้วนะอันนี้เลขธูปนะเลขธูปปู่นะ เลขธูปปู่นะต่อไป สรุปฟันเน้นๆสรุปฟันเน้นๆอันนี้ ถ้าเลขสามตัวนะเอาไปซื้อห้าตัวนี้ถ้ามันออกอย่างที่เราเคยทำมาแล้วมันออกอ่ะคุ้มสุดคุ้มนะคุ้มสุดคุ้มนะคุ้มสุดคุ้มแต่เลขอาจารย์สามตัวมันก็เข้าบ่อยนะเออเข้าบ่อยอยู่ทุกคนก็เอาเป็นเสี่ยงโชคนะถ้าใคร เอฟ ซี ติดตามบ่อยก็น่าจะมีโชคร่วมกันเนาะมามีโชคร่วมกันอ่ะมาสรุปฟันเน้นเน้นเม็ดเดียวดูสิ อาจารย์จะฟันเข้าไหมขอให้ฟันเข้าหอยแม่นนะอ่ะ เม็ดเดียว เออฟันเม็ดเดียวสามตัวฟันเม็ดเดียว สองตัว สองตัวจะฟันเม็ดเดียว <laughs> สองตัว สองตัวฟันเม็ดเดียว อันนี้คือเลขสามตัวนะไปตัดเอาด้วยนะทุกคนเลขสามตัวนี้ก็ตัดหน้าตัดหลังเข้าไปอยู่ในชุดนี้แหละนะไปตัดหน้าตัดหลังอยู่ในชุดนี้นะ อืม ไปตัดหน้าตัดหลังอยู่ในชุดนี้ แล้วก็มาเป็นเลขสามตัว สามตัวจะฟันเข้าไหมเนี่ยสองตัวสองตัวมาจะเด่นไหม สองตัวอาจารย์ถ้าเป็นตัวอาจารย์เองอ่ะเนี่ยอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนี่ยทุกคน ถ้าเป็นตัวอาจารย์เองอันนี้อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่เห็นไหมครับชัดไหมเนี่ยอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ไว้ นี่อาจารย์ซื้อเลขนี้ไว้เห็นไหม เห็นไหมครับอ่าเนี่ยอาจารย์ซื้อเลขเนี้ยเจ็ดเจ็ดไว้เนี่ยเออมันจะเข้าไหมเนี่ย ซื้อเลขเจ็ดเจ็ดไว้เนี่ย เนี่ยแต่อาจารย์จะฟันเลขเจ็ดเจ็ดไหม ฟันเลขเจ็ดเจ็ดไปเลยไหมเพราะว่างวดที่แล้วมันออกเจ็ดสอง งวดนี้มันต้องเป็นเจ็ดเจ็ดอ่ะฟันอีกเม็ดหนึ่งเป็นตัวนี้แหละอ่ะ ขอให้ออกนะปู่นะ นี่อ้าวนี่ ตึบมาแล้ว นี่คือ เลข เม็ดเดียวเน้นเน้น เม็ดเดียวเน้นเน้นนะ สองแปดเก้า เจ็ดเจ็ด ไปตัดแปดเก้าไปตัดแปดสอง สองเก้าเนี่ยแหละแต่ฟันเน้นๆเม็ดเดียว ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้มีโชคดวงดี อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ มหาระรวย